สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปูผัดผงกะหรี่กันนะคะ นี่ปูอันนี้เราแกะมาแล้วนะ นี่ แกะแบบเป็นเนื้อแบบ ให้สะดวกกับการกินของเราเลย แล้วก็ วัตถุดิบนะ มีนี่ ไข่ไก่ เราใส่ไข่ไก่สี่ฟองนะ แล้วก็ใบตั้งโอหรือใบขึ้นช่าย แล้วก็นี่กระเทียมสับ แล้วก็พริกชี้ฟ้า และนี่ก็หอม หั่นแล้วนะคะ นี่ นี่พระเอกของเราคือ ผงกะหรี่อย่างดีเลย อันนี้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แต่ทีเนี้ยเอ่อตอนที่เราไปเกาะยาวน้อย โต๊ะผัดอันนี้ให้กิน ใช้ยี่ห้อนี้น่ากินมาก อร่อยมากเลยค่ะ อ่าเราทำเยอะเดี๋ยวเราจะใส่ผสมกันสองอย่างนะ โอเค เดี๋ยวเรามาตั้ง กระทะกันเลยค่ะ โอเค อืม อันนี้กระทะ เมื่อกี้มันมีน้ำอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวรอให้เขาแห้งนิดนึง โอเค ใส่น้ำมันเลย โอเค เรามาเริ่มกันเลย นี่ ใส่กระเทียมสับนะคะ ใส่ไปเลย อืม ผัดให้หอมนิดนึงนะคะ อืม พอผัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ นำนี่ เอาเราเอาไข่ไก่เราใส่ไปสี่ฟองนะ แล้วก็ผงกะหรี่ ผงกะหรี่สองสองซองค่ะ นี่ หอมมาก โอเค กระเทียมก็ประมาณนี้นะคะ นี่แล้วเราก็ใส่ไปเลย นี่ อ่าที่เราใส่อันนี้ก่อนเพราะว่าอ่า ปูของเราคือมันสุกไปแล้วค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสไปแล้วนะคะอ่ามีรสผงนัว น้ำตาล แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะให้เขาเดือดนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่อ่านี่พระเอกของเรา แล้วก็จะใส่พวกนี้ แป๊บเดียวค่ะ นี่รอเขา สุกนิดนึง อืม เห็นไหมมันก็จะเริ่มแล้ว นี่ เริ่มเดือดแล้วค่ะ หอมมาก นี่พอเดือดอันนี้แล้วเราก็เอาเทไปเลยนี่ อืมโคตรหอมเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเบาแก๊สก่อนนะคะ นี่ อืมน่ากินมากดูสิ นี่เขาก็จะไปเคลือบแหละ ไปเคลือบตัวปูแล้วปูที่เราแกะไว้คือแบบ กินง่ายเลยค่ะนี่ นี่ ดูเพื่อนๆบางคนเขาก็จะใส่นมสดนะคะแต่อันนี้เราไม่ได้ใส่นะเราใส่ไข่อย่างเดียว อืมหอมมากอ่ะ โอเคเสร็จแล้วเราก็นี่ ใส่หอมหัวใหญ่ไปเลยแล้วก็ใส่พริก ตกแต่ง นี่ แล้วเราก็ผัดนิดนึง เราสามารถเติมน้ำได้นะเดี๋ยวเราเติมน้ำแป๊บนึง นี่เพื่อนๆเดือดแล้วน่ากินมาก นี่เมื่อกี้เราเติมน้ำไปนิดนึงนะ นี่หูหอมหอม หอมมาก นี่แล้วเราก็ตบท้ายด้วย นี่ นี่ใส่ไปเลย อันนี้ใบตั้งอกอาจจะเหลืองหน่อยนะนี่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ปูผัดผงกะหรี่ของเรานี่น่าทานมาก เราใส่กระดองไปด้วยนะให้มันมีสีสันสวยสดใส นี่ โอเค นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟน่ากินมากดูสิ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอากระดองออกมา เรียบร้อย นี่ เห็นไหมคะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วปูผัดผงกะหรี่ของเรา ก็ลองไปทำ ทานกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ น่ากินมาก น้ำลายไหลตักข้าวรอเลยหิวแล้ว